สวัสดีครับ วันนี้ผม มาซ่อมเครื่องนะครับ
เฮ็ดอยู่แล้ว
เครื่องรุ่น เจ็ดแปดสามห้า นะครับ มาดูเครื่องนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าภาพเป็นจุดนะครับ
เนี่ยผมว่าเส้นทำมาเลยนะ
เราก็เดี๋ยวผม test config ออกมาดูก่อนนะครับว่าภาพเป็นจุดแบบไหนนะครับ
สี่สี่
ตอนนี้ภาพเป็นจุดตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับ
คนที่ตายมันไม่อยาก
จะเป็น
มันก็อยากถ้าเป็นคนไทยมัน มันก็ควรจะ
จ้ำสีเหลือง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 นี้นะครับ ทั่วแผ่นเลย นะครับ นี่เลย โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ จากการสันนิษฐานนะครับ ผมมองว่าตัว
เหมือนไอ้
PCR หรือ Roller Charge นะครับ มีปัญหาของชุด dump สีเหลืองนะครับ โอเค
ออกไปแล้ว
เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ
เขาทำตายเขาก็เลยมาร้องเรียน
ว่า อาการที่ผม
แต่ถามว่าคนที่ตายนั้นคือใคร
สันนิษฐานไว้ ถูกต้องหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะ ผมอ่าเอาชุด dump สีเหลืองนะครับ เอาออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูนะครับ ตัวนี้พบตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมเลยครับ นี่เลย
อืม
เป็นจ้ำนะครับ นี่
แม่ก็บอก
เอามือลูบสัมผัสมือได้เป็นหลุมเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าอะไรวะ
นี่ครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
นี่เลยนะครับ ก็คือตามอาการภาพ ตัวนี้เลยนะครับที่เป็นที่เป็นจุดที่เป็นจุดนี้นะครับ
อืมจุดจุด
ให้ดูนะครับ มาดูตรงนี้ก็ได้
อืม
นะครับ
ใช่คนหาตายไงก็บอกแล้ว
เนี่ยสองร่องเนี่ยสองร่องเนี่ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือนะครับ อ่ะโอเค นี่ครับ เห็นไหม ก็ตามอาการนี้เลยนะครับ ก็ สาเหตุนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อชุด dump unit มานะครับ ก็จากที่ไหนผมไม่แน่ใจนะครับ สั่งซื้อชุด dump unit มาแล้วใช้งานได้สักพักแล้วเกิดปัญหาเนี่ยครับ PCR เป็นรอย นะครับ
ระเบิด
เป็นจุดนั่นแหละทำให้ขึ้นภาพตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยน PCR ดู แล้วมาดูว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับอ่ะติดตามชมครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยน PCR เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดชุดดำเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่คืนเครื่องนะครับ เมื่อกี้เป็นรูปสีเหลืองนะครับ อ่า ตัวนี้ อาการภาพเป็น เป็นจุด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 สีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราอ่ะใส่ ชุดดำไปที่
สีเหลือง
อาร์สี่ นะครับ สีเหลืองนะครับ
อืม
อ่ะใส่ให้ด้วย
ครับ นะครับ
โอเค
เดี๋ยวลองดูกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวก็
หายไหมอาการนี้
โอเค เดี๋ยวผมต้องลองทำการ test อีกทีนะครับ ก็เป็นไฟล์เดียวกันเลย นี่คืออาการ เริ่มต้นที่มันเป็นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หายแล้วนะครับ อาการไม่เป็นรอยจ้ำเหลืองๆหายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือของเก่านะครับ นี่คือของใหม่นะครับ ชัดๆเลยนะครับ อันนี้งานใหม่นะครับ ที่ปริ้นออกมาไม่มีรอยจ้ำนะครับ ตรงนี้เป็นงานเก่า หายไปเรียบร้อยนะครับก็อันนี้มาสวิตช์เครื่องนะครับ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับเจ็ดแปดสามห้านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปซ่อมแก้อาการตัวไหนนะครับ เดี๋ยวทำคลิปมาให้ดูนะครับ โอเค เจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับผม